สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาทำปลากระพงผัดคึ่นช่ายนะคะ ปลากระพงผัดคึ่นช่ายก็ วัตถุดิบนะคะ ก็มีปลากระพงนะคะ แล้วก็ใบคึ่นช่าย พริกกระเทียมนะคะ พริกก็หั่นเฉียงๆนะคะ กระเทียมสับ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยว แล้วก็ซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยด้วยนะคะ เครื่องปรุงและวัตถุดิบก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็ไป ทำผัดปลากระพง ใบคึ่นช่ายกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ ตั้งกระทะไว้รอแล้วนะคะ ไฟแรงไปแล้วก็หรี่ไฟลงเป็นไฟกลางก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ค่ะ เมื่อกระทะเราร้อนใส่แล้วก็ใส่ กระเทียมลงไปนะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ บางคนเขาก็จะเอาปลาไปทอดก่อนนะคะ แต่ว่า เราจะไม่ทอดนะคะ เราจะเอาไปลงไปผัดได้เลยนะคะ แต่ก็ระวังปลาเละด้วยนะคะ ระวังปลาเละ จากนั้นเราก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็รอแป๊บนึงนะคะ รอปลาสุกก่อนนะคะ จะปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอปลาสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกที ค่ะ ตอนนี้ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ เขี่ยปลาไปไว้ข้างๆก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ปรุง เอาเต้าเจี้ยวลงไปก่อนนะคะ เต้าเจี้ยวลงไปเลย เต้าเจี้ยวแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วยซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็พริกไทยนิดนึง พริกไทย ช่วยให้หอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวด้วยนะคะ แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน ให้เข้ากันนะคะ คนๆให้เข้ากัน ปลาก็เอาไว้ข้างๆก่อนนะคะ อย่าไปคนปลานะคะ เดี๋ยวปลาเขาจะเละนะคะ จากนั้นเราก็ชิมรสชาติก่อนนะคะ ชิมรสก่อนนะคะ รสชาติได้แล้วนะคะ อร่อยแล้วเนาะ จากนั้นเราก็ใส่คึ่นช่ายลงไปเลยนะคะ ใส่คึ่นช่ายลงไป ปรุงรสแบบที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็ผัดๆให้คึ่นช่ายเขาสลบนะคะ ให้กลิ่นคึ่นช่ายออกมา ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ปลากระพงผัดคึ่นช่ายนะคะ แล้วก็เขี่ยๆให้ปลา ให้น้ำซอสนะคะ ซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะ ไม่ต้องคนแรงนะคะ แค่นี้ก็พอนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลากระพงผัดคึ่นช่ายนะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เราจะตักใส่จานแล้วนะคะ ค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ ชิ้นปลาแล้วก็ไม่ต้องหั่นเล็กเกินไปนะคะ จะได้ดูแบบน่ากินนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะเอาไปทอดก่อนก็ได้เนาะ หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ไปคลุกแป้งมันหรือแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็มาทอดก่อน แล้วก็จะผัดง่ายนะคะ จะผัดง่าย ปลาก็จะไม่เละนะคะ แต่จะทำแบบนี้ก็ได้เนาะ ทำแบบนี้ก็ต้องระวังไม่ให้ปลาเละด้วยนะคะ ชอบกินแบบเนื้อปลาแบบนิ่มๆนะคะ ก็ไม่ต้องทอดก่อนก็ได้ แบบนี้ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาผัดคึ่นช่าย ปลาผัดคึ่นช่ายนะคะ เอาพริกอีก 2 ชิ้น นี่นะคะ ปลากระพงผัดคึ่นช่ายนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีน้ำไว้คลุกข้าวด้วยนะคะ ใส่น้ำเนาะ มีน้ำแบบขลุกขลิกเนาะ ไว้คลุกข้าว กินกับข้าวสวยร้อนๆ นะคะ อร่อยมากๆ เลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลย ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ลดพริกลงก็ได้นะคะ ลดพริกลงนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ